สำนักงานควบคุมโรคที่ 9 นะครับได้รณรงค์รวมพลังกำจัดยุงลายลดการป่วยตายให้เป็นศูนย์ในวันที่ 15 มิถุนายน วันไข้เลือดออกอาเซียน วันที่ 15 มิถุนายนของทุกปีนะครับเป็นวันไข้เลือดออกอาเซียนหรือว่าอาเซียน Dengue Day เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักและร่วมกันแก้ไขปัญหาโรคไข้เลือดออกสำหรับวันไข้เลือดออกอาเซียนประจำปี 2567 กรมควบคุมโรคได้กำหนดแนวในการรณรงค์ก็คือรวมพลังกำจัดยุงลายลดการป่วยตายให้เป็นศูนย์ด้วยการป้องกันตนเองนะครับไม่ให้ถูกยุงกัดทายากันยุงกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงหากมีอาการคล้ายไข้เลือดออกคือมีไข้สูงเกิน 39-40 องศาเซลเซียสประมาณ 2-7 วันร่วมกับปวดศีรษะมีผื่นหรือมีจุดเลือดออกที่ลำตัวแขนขาให้หลีกเลี่ยงยาลดไข้เช่นไอบูโปรเฟนไดโคลฟีแนกซ์แอสไพรินรวมถึงยาชุดแล้วก็ให้ไปพบแพทย์นะครับ นายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธินผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 นครราชสีมากล่าวว่าประเทศในกลุ่มอาเซียนได้แก่ไทยอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์บรูไนเวียดนามลาวพม่าและกัมพูชามีสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้นเหมาะสำหรับการแพร่พันธุ์ยุงลายที่เป็นพาหะนำโรคดังนั้นจึงมีมติกำหนดให้วันที่ 15 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันไข้เลือดออกอาเซียนเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักในการป้องกันโรคและร่วมกันแก้ไขปัญหาไข้เลือดออกครับ ลักษณะอาการของโรคไข้เลือดออกก็คือมีไข้สูงเฉียบพลันเกิน 39-40 องศาเซลเซียส ประมาณ 2-7 วัน ร่วมกับปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว หน้าแดง อาจจะมีจุดแดงเล็กๆขึ้นตามตัว แขน ขา นอกจากนี้นะครับก็อาจจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง และเบื่ออาหาร ส่วนใหญ่ไม่ไอ ไม่มีน้ำมูก ต่อมาไข้จะลดลง ในระยะนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยครับ เพราะว่าอาจจะเกิดภาวะช็อกแล้วก็เสียชีวิตตามมาได้นะครับ สถานการณ์ไข้เลือดออกในเขตสุขภาพที่ 9 สัปดาห์ที่ 22 ก็คือวันที่ 2-8 มิถุนายน 2567 นั้น มีผู้ป่วยสะสมจำนวน 1,712 ราย มีผู้เสียชีวิต 5 ราย แยกเป็นรายจังหวัดดังนี้ครับ 1 จังหวัดนครราชสีมา มีผู้ป่วยสะสม 932 ราย มีผู้เสียชีวิต 1 ราย 2 จังหวัดบุรีรัมย์มีผู้ป่วยสะสม 323 ราย มีผู้เสียชีวิต 2 ราย 3 จังหวัดชัยภูมิ มีผู้ป่วยสะสม 223 ราย มีผู้เสียชีวิต 2 ราย 4 จังหวัดสุรินทร์ มีผู้ป่วยสะสม 224 ราย ไม่มีผู้เสียชีวิต กลุ่มอายุที่ป่วยสูงสุดก็คือ 10-14 ปี รองลงมาคือ 5-9 ปี และกลุ่ม 0-4 ปีตามลำดับครับ นายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธินกล่าวต่อไปนะครับว่าขอเน้นย้ำให้ชุมชนร่วมมือกันสำรวจและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายตามมาตรการ 3 เก็บป้องกัน 3 โรคได้แก่เก็บบ้านให้สะอาดไม่ให้ยุงลายเข้ามาเกาะพักเก็บขยะภายในบริเวณบ้านและโรงเรียนไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเก็บน้ำเก็บภาชนะกักเก็บน้ำให้มิดชิดเพื่อป้องกันยุงลายลงไปวางไข่แล้วก็จะป้องกันโรคติดต่อนำโดยยุงลายได้ 3 โรคด้วยกันคือโรคไข้เลือดออกโรคไข้ปวดข้อยุงลายแล้วก็โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า และขอให้ช่วยกันกำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับให้ครอบคลุมในพื้นที่ 7 รอได้แก่ 1 โรงเรือนรวมไปถึงบ้านแล้วก็อาคารนะครับ 2 โรงเรียนสถานศึกษา 3 โรงพยาบาล 4 โรงธรรมวัดมัสยิดโบสถ์ 5 โรงแรม 6 โรงแรมแล้วก็รีสอร์ทนะครับ 6 โรงงานและ 7 ส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและป้องกันตนเองไม่ให้ถูกยุงกัดโดยทายากันยุงสวมเสื้อผ้ามิดชิดนอนในมุ้งหรือติดมุ้งลวดในบ้านหากมีอาการสงสัยว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออกเช่นมีไข้สูง 39-40 องศาเซลเซียสประมาณ 2-7 วันร่วมกับอาการปวดศีรษะปวดกระบอกตาหน้าแดงคลื่นไส้อาเจียนหากอาจจะมีผื่นหรือว่ามีจุดเลือดออกที่ลำตัวแขนขาไม่ควรที่จะซื้อยามารับประทานเองยาลดไข้ที่ปลอดภัยก็คือยาพาราเซตามอลนะครับตามขนาดยาที่กำหนดควรหลีกเลี่ยงยาลดไข้ในกลุ่ม NSAID เช่นไอบูโปรเฟนไดโคลฟีแนกแอสไพรินรวมถึงยาชุดซึ่งอาจจะมีผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงเช่นเลือดออกในทางเดินอาหารและก็ยากต่อการรักษาครับหากรับประทานยาลดไข้หรือเช็ดตัวแล้วไม่ไข้ไม่ลดนะครับภายใน 1-2 วันก็ควรจะไปรีบพบแพทย์ทันทีเลยครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร 1422 ครับ